แล้วก็รักษาการเจ้าวาดแล้วก็คณะพระผู้ปกครอง ยังบ่ทันการันตีประกาศอย่างเป็นทางการยังบ่ทันฟันธง ฉะนั้นแล้ว มื้อนี้แหละหลวงพ่อเพิ่นก็สิพบปะพูดคุยแล้วก็ชี้แจง แนวทางในการปฏิบัติการประกอบการชาปนกิจของหลวงพ่อพระครูวิหารสุทธิคุณ อันนี้นี่เฮาตั้งบำเพ็ญได้คุณโยมนี่นะบางคนมาเพิ่นก็พูดอย่างดีได้ มางานชาวพนกิจเพิ่นว่าคำว่าชาวพนกิจนี่คือพร้อมสิเผาเลย <laughs> สิเผาแล้วชาวพนกิจน่ะ อันนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลตั้งบำเพ็ญกุศล ตั้งบำเพ็ญกุศลตั้งบำเพ็ญบุญเนาะอ่าพอใดได้กับเขากับน้ำมากับไปโฮมกันเด้อ อ่าพี่น้องบ้านเขเพิ่นก็มาเพราะว่า อ่าวัดวรวิหารบ้านแม่นี่ขึ้นตรงกับตำบลบ้านคอ <laughs> อ่าฉะนั้นแล้วพี่น้องตำบลบ้านเหล่าตำบลบ้านคอนี่เป็นหลักนี่เนาะเออเป็นหลัก จะว่าหลักหลักแก่นี่นี้ก็คือบ้านแม่นี่แหละ ผู้ใดได้กับเขาไปโฮมกันเด้ออยู่เต็นท์ผู้ละอยู่เต็นท์ผู้คุณโยมแนมออกไปเสียผ้าเขาเลี้ยงซาบลาบอยู่ดอก เออ เอาไปโม่ไว้แล้วก็จะเฝ้าจองเด้อไม่ออกเด้อ บ่แม่นบาดหมักแตงโมนะคือแดงครับแต่จะคู่ก็สิบ่เหลือฮอดกูนะบ่เดี๋ยวว่า <laughs> มันหลายเถอะเพิ่นคือสิกินบ่เบิดดอกว่าจิว่าได้บ่แม่นดีคุณโยมเอ้ยเออทานทานในสปอร์ตเนี่ยเด้คุณโยม เพิ่นถึงว่าเปรียบให้ท่านตั้งถิ่มเผาผีตั้งเอาทานเพิ่นว่า ทานสาดนี้บุญสิได้สาดนี้แถมส่วนสาดสีมาเพิ่นว่า เนาะอาบัดนี้นะหลวงพ่อพระครูนิโคตโพธิวัฒน์นะที่ปรึกษาเจ้าคณะ อำเภอ อ่าฉะนั้นทูบเด้อคุณโยมเด้อ กินเข่าแล้วจังปากเด้อไม่ออกเด้อมันมันไง <laughs> เออ อาตมา อาตมาก็เสียบหูเสียบตาเลยอยู่นี่ก็ว่าสิบ่ว่าอยู่พอดีหลวงพ่อเพิ่นส่งซิกให้นะเพิ่นซีใส่อาตมาก็เลยโอ้มีแนวรวมแล้วอาตมาก็เลยบอก <laughs> อ่าเดี๋ยวค่อยปากเด้อคุณโยมเด้อ อ่าเดี๋ยวค่อยปากยกมือเอาได้ดอกโอ้ยสาธุเด้อหลวงพ่อพระครูวิหารเอ้ยผู้ขามาจากบ้านพุทธบ้านพีมากินมาทานนำเด้อหลวงปู่เอ้ยว่าสิงวดสิมาก็ให้สามโตกับคักเด้อก็เว้าไปโลด ให้บ่ให้ก็เรื่องของเพิ่นแล้วเนาะขอเนาะ เอออ่าหลวงพ่อพระครูนิโคตแล้วก็หลวงพ่อพระครูวิมลอ่าเดี๋ยวก็ได้ขึ้น นั่งประจำที่แล้วนะครับฉะนั้นก็ขอนิมนต์นะครับพระ มหาเถระนะครับพระ สังฆาธิการนะครับนิมนต์นะครับ หลวงพ่อเจ้าคณะพระสังฆาธิการต่างๆที่เดินทางมานะครับวันนี้มาครบ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลมาครบทุกตำบลวันนี้ แนมไปได้เห็นเห็นครบทุกตำบลตำบลหนองเหียนตำบลบ้านส่งตำบลเหล่าช่างถอบตำบลน้ำเที่ยง ตำบลคำบกตำบลคำชะอีตำบลบ้านเหล่าตำบลบ้านค้อ อ่ายังบ่เห็นเจ้าคณะตำบลโพธิ์งามเนาะสงสัยเพิ่นสินั่งทั้งบนแต่ก็เพิ่นมาแล้วล่ะ อ่า ก็มาครบนะครับขอขอนิมนต์นะครับเจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับนิมนต์ก่อนนะครับ นิมนต์ขึ้นนั่งอาสน์ก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยตามด้วย พระ อธิการนะครับเจ้าอาวาสนะครับเพื่อเป็นการ น้อมเคารพนะครับต่อ หลักพระธรรมวินัยก็ดีนะครับหลัก
พี่น้องหลายตำบลเพิ่นมาทำบุญ
อายุการ ของพระสงฆ์เนาะพระสงฆ์เพิ่นเคารพกันตามอายุการ พรรษาเด้หลวงพ่อพระครูวิหารนี่สามสิบสามพรรษาเลย
มาเพลมื้อนี้มาเพลที่บ้านแม่
บวชตอนอายุยี่สิบปีเป็นเจ้าอาวาสตอนอายุพรรษา อ่าแล้วก็ได้รับพระครูมายี่สิบปี อ่าได้รับพระครูสัญญาบัตรพันยศเจ้าอาวาสวัดราชชันโทปีนี้ครบรอบยี่สิบปี โอ้มาแล้วมา อ่า รวมแล้วสามสิบสามปี อ่าบวชมานะคุณโยมอายุแปดสิบสาม แต่ว่าเพิ่นบวกให้แปดสิบสี่ผู้ใดอยากอายุยืนก็ มากเท่านั้นเพิ่นเขาจะบวกให้เนาะ
เบิ่งบรรยากาศอยู่ในโรงครัว
นิมนต์นะครับนิมนต์ ขึ้นอาสน์สงฆ์นะครับ อาตมา เป้าหัวจับที่โดย พอสมควรเลย
กับข้าวหลากหลายด้วยมื้อนี้
เป็นหน่อยเพื่อนละไล่เพื่อนจะไล่เพื่อน
เพิ่นจะเอาไว้ถวายเพลพระ
เราบอกว่าเรื่องครูบา
มีญาติพี่น้องหลายตำบล
มาทางไหนอยู่
มาร่วมเพลมื้อนี้
ทางศาสนาก็ให้ รักษาการได้โยม ให้เลขาโบ เลขาโบเพิ่นแพงก็มาโยมผู้ทางก็มา
หลวงพ่อเจ้าอาวาส บ้านแม่ เพิ่นมรณภาพ
พระเจ้าวาดเพิ่นก็ไปนะพระครูเพิ่นก็ไปผู้แขนคนนึง ผูกเพิ่นเศร้าบาทนี้ เพื่อนรับเจ้าวาดจะมาสิผูกที่นี่เป็นหนี้เพิ่นอยู่เศร้าบาท เออ ออกมาเพิ่นว่าเฮามาผูกแขนโตได้หนึ่งเพิ่นว่าเศร้าบาทพาลูกหมอแน่เพิ่นว่า
ครัวก็กำลังจะเตรียมอาหาร
อย่าลืมโพสให้เฮาพ่อเด้อ ได้ขาโพสพอเลย ผูกกันไล่เศร้าบาท อันนี้นะครับ จะเลขาช่วยดูด้วยนะครับ เจ้าคณะสงฆ์ตำบลคุณบงอยู่นะเพราะว่าที่เป็นเจ้าภาพเจ้าคณะตำบลบ้านค้อเราเจ้าตำบลบ้านเหล่า ฮะ ได้แล้วเนาะ โอ้วันนี้ ถ้าว่าสิขึ้นอยู่ในวัดก็ถือว่าทำให้ว่ามีอะไรย่อ อันนี้มนต์นิมนต์เลขาตำบล เลขาตำบล บ้านส้มเนาะเลขาตำบลน้องเอียง ตำบลบ้านเรา ผู้บาท จากตำบลบ้านคอจากโจ้อ่ะ ครูบาเปียกบอกว่าพูด นะครับพวกคนล่าออก นะก็คงได้เวลา
วันนี้มาร่วมทำบุญ
ฉะนั้น
ถวายเพล
ก็ขอเจริญพรเนาะเจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวนเด้อจุดเทียนชนวนให้หน่อย พร้อมแล้วเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะลำดับต่อไปก็ขอเจริญพรเชิญท่านนายกสุธีคนขยันนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหล่าประธานในพิธีวันนี้ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเป็นลำดับต่อไปก็ขอเจริญพร
มาอยู่เนาะพี่น้อง องค์ปู่
เอาญาติโยมทั้งหลายประนมมือเด้อ
อ้าว
ทีนี้ก็ขอเจริญพรมัคคะทายกได้นำพาเข้าสู่พิธีทางศาสนาต่อไปก็ขอเจริญพร
ครับก็ ครบแล้วขอก็เข้าสู่พิธีทางศาสนาต่อไป
ร่วมทำบุญ นะ ก็ต้องเขียนด้วยสื่อนะอยากอายนะ <laughs> ต้องบอกดอก <laughs>
อิมินา สักกาเรนะ ตังฆังอภิปูชยา อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
สวัสดีค่ะ
สุปฏิปันโน
โยกสวัสดีค่ะ
ภะคะวะโต
มานั่งนี่เอ้ยเอ้ยสวัสดีจ้า
สา วกสังโฆ
นั่งเก้าอี้
สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ เตสะระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บรรยากาศภายในบริเวณลานวัด ก็จะเป็น ห้องจัดเตรียมอาหาร มีผู้คนมาร่วมงานหลาย มาจากหลายหมู่บ้านมาจากหลายตำบล มาร่วมทำบุญ ถวายเพลพระ ที่บ้านแมด ตำบลบ้านเหล่า อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร